แต่วิธีการก็อย่างที่บอกใช้ถังยี่สิบลิตรแล้วลองเล่นกับมันดูดีกว่าแล้วตั้งสูตรเลย ตั้งเป็นสูตรมาตรฐานเลยใช้แค่นี้มันก็ตายแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมห่วงคืออะไรรู้ไหมมาตรฐานของเคมีอ่ะ
อืมอืม
มันไม่รักษาตรงที่อ่ะ
ไม่เราซื้อยี่ห้อไหนแล้วก็ใช้ยี่ห้อนั้นเนี่ยไม่ต้อง
ไม่ไม่เดี๋ยวนี้นะยามันทำสังเกตนะ ยาอ่อนนะ มันใส่ที่ยางอ่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีกำไร กำไรน้อย
เนี่ยมันบางทีเราก็ต้องดูเนื้อยาต้องมานั่งลุ้นเนื้อยาอีกทีนี้ถ้าถามว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยแต่ผมว่าระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังสวย กำลังดี ลดยา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กำลังดี แต่ไอ้พวกนี้นะ ของเฮียไม่รู้หรอกเฮียเนี่ยจะได้สองต่อ
อืม
เพราะตัวยาพวกยาเคมีทั้งหลายเนี่ยอายุของมันเนี่ยนะถ้าเป็นยาแรงๆเลยนะมันจะมีอายุอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือน มันจะหมดฤทธิ์มันจะสลายตัวเพราะยาพวกนี้มันจะไม่เหมือนปุ๋ยเคมีถ้าปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะทิ้งมันจะทิ้งช่วงคือสี่สิบปี ฤทธิ์ของมันเนี่ยไอ้สารไนเตรตที่มันตึงหน้าดินอ่ะกว่ามันจะสลายย่อยสลายมันจะใช้เวลาสี่สิบปีแต่ถ้าเป็นยาพวกนี้เป็นพวกยาดูดซึมยาฆ่าพวกยาเคมีฆ่าทั้งหลายพวกนี้เนี่ยมันจะมีอายุไม่เกินสามสิบวัน สังเกตไหมยาหนอนนะที่เขาบอกว่าต้องทิ้งไว้ประมาณสามสิบวันขั้นต่ำแล้วตัวยามันจะสลายเวลากินเข้าไปแล้วมันจะไม่เป็นอันตราย
อืม
ทีนี้เนี่ยแต่ไอดีครับเนี่ยฤทธิ์ของมันมันจะอยู่ถ้าพืชพื้นดินมันมีภาวะปกติแล้วนะมันจะมีอายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันทีนี้อีกสิบห้า อีกสิบห้าถึงสามสิบวันเนี่ยนะมันจะบำรุง
อ่าผม ไอ้ฉีดเงี้ยฉีด ฉีดผสมยาฆ่าหญ้านะกับฉีดเพียวเนี่ยมันมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนฮะ
ไม่มันผลได้อะ
ไม่เหมือน
เหมือนกันไหม ไม่เหมือนเหรอ
ถ้าค่าถ้าเราไปผสมกับเคมีใช่ไหม
อ่าอ่า
เราต้องการให้มันเพิ่มฤทธิ์เคมี
อ่า
ต้องการการดูดซึมและดูดจับ
อ่า
เออเหมือนเหมือน
แต่ถ้าเป็นเพียวๆ
แต่แล้วแล้วได้ อ่า
มันจะเป็นตัวบำรุงอย่างเดียวเลยมันจะไม่มีฤทธิ์ฆ่าอะไรทั้งสิ้น
ปุ๋ย เอาแล้วแล้วที่ผสมยาฆ่าหญ้านั้นจะบำรุงต้นเลยไหมไม่
เออได้ขอ
บำรุงฮะแต่ในช่วงหลังจากสามสิบวันไปแล้ว
ไม่บำรุงเหรอ เออดู
ฤทธิ์มันยังอยู่
อ๋อ
ดูแล้วใช่ไหมดูดิ
ยังอยู่บ้างแต่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
มันยังอยู่ฮะ ยังไม่เต็มร้อยแต่มันยังอยู่แต่มันจะทำให้ต้น
อ๋อ
firm ไม่โทรม
แล้วถ้าถ้ายาให้ดีก็ต้องพ่น
โอ้ย เขาก็
ต้น
เพียวๆ
ไม่รู้ว่า
เพียวๆ
น่าจะใช่นะ
อ๋อ
แต่ไอการพ่นเพียวๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่างต้นใหญ่เนี่ยทำไมผมเน้นสิบห้าวันแรก
คือแล้วถ้าเป็นมันมาตรงนี้เป็นหลายเยอะด้วย
สิบห้าวันสิบห้าวันฉีดที แล้วหลังจากนั้นคือ
อ๋อต้นใหญ่มันฉีดง่าย
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็คือ
เรารถไถฉีดเลย
หลังจากนั้นก็คือ
มันคันช้าแล้วก็
อืม
สามสิบวัน
อืม
แล้วถอยไปที่หกสิบวันเลยหกสิบวันครั้งคือปีฉีดหกเที่ยว
อ๋อ ช่วงหน้าแล้งหน้าอะไรไม่ต้องไปสนใจมัน
เชื้อราจะไม่ยุ่งเลยตอนนี้สวนแม่หน่อยนะผมโทรไปแม่หน่อยเป็นไงเขาใบโขนกันหมดแล้วเนี่ยก็บอกว่าลองเข้ามาดูดิดัก แล้วหน้ายางเนี่ยขาวเลยไม่มีสีดำไม่มีเชื้อราโผล่มาให้เห็นเลยไอ้ไอ้คนกรีดยางยังบอกเลยว่าโอ้ยามันใช้ได้
เออแล้ว แล้วแล้วที่เรากรีดไปแล้วอ่ะเรากรีดแล้วนี่เราทาไปแล้วเนี่ย ไอ้รอยเดิมที่เรากรีดเนี่ยเราต้องทาต่อป่ะ
ต้องทาดิทุกสิบห้าวัน
มันจะได้ไม่มีเชื้อรานะเจ๊
แต่ทาสิบห้าวันแรกสิบห้าวันแรกเนี่ยมันผมไม่ทาเพียวๆ
อ๋อมันทาแต่ของใหม่
ของถ้าของเก่าเราทาได้หรือเราพ่นต้นเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ทาทาไป อ๋อมันพ่นอ๋อ
แต่หลังจากนั้นก็คือ หลังจากสิบห้าวันสองครั้งไปแล้วเนี่ย หนึ่งลิตรผสมน้ำห้าลิตรแล้วทาหน้ายางทุกสิบห้าวัน
หนึ่งลิตรผสมน้ำ
และปูนแดงอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะ
ห้าลิตร